เสียงกรี๊ดยังเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมครับก็ดีครับก็ยังมีแบบเขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าแบบก็ <laughs> ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาวันนี้นะครับผม
หนังเรื่องแรกตื่นเอ้ยไม่ใช่หนังใกล้เข้าละตื่นเต้นไหม
หนังใกล้เข้าแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจริงครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูเหมือนกันก็เป็นการดูรอบแรกของตัวเองเหมือนกันนะครับผมก็จากที่ตัวเองไปเล่นมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาพที่เขาตัดต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็เวลาตัดต่อมามันอาจจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายมันก็แบบไม่ได้ไล่ซีนอะเนาะพอมาเรียงซีนแล้วก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าเป็นยังไง
ช่วงนี้งานเยอะไหม
งานเยอะไหมก็เยอะพอประมาณนะครับก็อย่างนี้ก็เพิ่งกลับมาจากจีนนะครับผมก็ไปเล่น fan fest เอ้ยไปเล่น music fest ที่จีนมาครับแล้วก็กลับมาก็มาถ่ายซีรีส์ต่อเลย2วันแล้วก็วันนี้วันที่3ก็ไปโปรโมทหนังแล้วก็เขาเรียกว่าโปรโมทหนังแล้วก็เนี่ยมางานตอนเย็นเนี่ยครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีไปงานของทางหนังอีกครับผม
ที่จีนเป็นไงบ้างแฟนคลับ
ที่จีนเป็นไงบ้างเขาก็อบอุ่นดีครับผมก็มารับที่สนามบินด้วยแล้วก็ไปที่งานก็แบบมาดูกันเยอะเลยครับผมก็ถึงจะแบบไปที่กุ้ยหลินครับผมครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ นั่งรถนานหน่อยแต่ก็โอเคเลยแต่ทุกคนก็แบบมาดูกันเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ว่า make money น่าดูช่วงนี้
จ๋า
make money น่าดูเลย
ไม่มันนี่ไหมก็จริงๆตัวเงินก็ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่คือไม่ค่อยได้ดูครับ <laughs> แต่ว่าก็ทำงานก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็คือยังเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่
ใช่ครับเก็บตังค์สร้างบ้านอยู่ครับผมหาเงินทำบ้านครับผมใครมีอะไรก็มาจ้างได้นะครับผม
จริงๆทำไมมันยังไม่แบบทำสักที
อ๋อจริงๆติดปัญหาที่ว่าเคยคุยกับเขาเรียกว่าคนออกแบบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนคุยกันแล้วยังคิดยังแบบยังไม่ลงตัวกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งๆอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออขอพักไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
จะพักถึงเมื่อไหร่
พักหนึ่งเมื่อไหร่จริงๆอยากรีบทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แบบ feel เหมือนแบบเออพอยุ่งๆแล้วก็คือเหมือนหมดไฟแล้วอะเหมือนแบบตอนแรกแบบอุ้ยอยากทำอยากทำแต่พอแบบพอคุยนู่นคุยนี่เริ่มไม่ลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวรอให้มันแบบ เขาเรียกว่า ฟ้าฝนอะไรเปลี่ยนมุมก่อนอะไรเงี้ย
กังวลอะไรไหมคะเวลาคุยกับช่างคือแบบกลัว
<laughs> อะไรนะครับ
กลัวแบบช่างแบบ
อ๋อกลัวไหมจริงๆไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรครับก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แบบเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วก็ เราก็ได้ยินมาบ่อยๆเนาะว่าคนนู้นโดนอย่างนี้คนนั้นโดนอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับก็มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับผมรู้สึกว่ามันก็หาวิธีรับมือดีกว่าว่าแบบเออเราจะแบบมีวิธียังไงจะคุยกับเขายังไงแบบตกลงกันยังไงว่าแบบเออจะให้ save ตัวเราด้วยแล้วก็ทำให้เขาสบายใจในการทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าแบบจะโชคดีแบบเจอแบบที่แบบคุยทีเดียวจบเลยไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเบรกการทำไว้ใช่ไหม
เรื่องนี้อะครับก็จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่า ถ้ามันยังแบบไม่ได้พร้อมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวค่อยดูก็ได้จริงๆคือมันออกแบบทิ้งไว้ได้ครับเพราะว่าค่าออกแบบก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยครับ
จริงๆแผนที่จะย้ายเข้าไปอยู่จะไปอยู่
เหรอจริงๆก็ผมอะมองว่าแบบไม่อยากเกิน3 ปีอะตอนแรกคือแบบรีบจะออกแบบไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะแบบออกแบบ ออกแบบ เอ้ยจะออกแบบบ้านไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ว่าพอแบบมันสะดุดตั้งแต่คนออกแบบอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพอสะดุดปุ๊บรู้สึกว่าแบบเริ่มหมดไฟก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วก็เพราะเดี๋ยวต้องแบบไปติดต่อคนออกแบบคนใหม่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับอืม
ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขนาดไหน
อะไรนะ
เป็นรูปเป็นร่างขนาดไหน
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือแบบกลับไปเริ่มต้นใหม่หมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกคุยกับเขาคุยไปเรื่อยๆปุ๊บอ่ะพอถึงดีลงานจริงๆก็แบบอ่ะเริ่มเจอปัญหาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวแบบยังไม่ว่างมาเคลียร์หรือว่ามาแบบคุยกับเขามากมายอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยครับ
แต่มันก็นานแล้วนะ
อะไรนะนานแล้วจะ
มันก็นานนานมาก
5-6 เดือนแล้วมั้งครับใช่ที่คุยกับเขาว่าน่าจะคุยตอนนั้นน่าจะเดือน3เดือน4ครับผมอืม
แล้วจริงๆจะแบบ จะมีโอกาสที่จะแบบกลับมาทำมีไฟมาทำ
เราแน่นอนอยู่แล้วคืออยากทำเนี่ยของออฟจะเสร็จแล้วครับ
เออใช่เพื่อนๆแบบ
ใช่ ออฟขึ้นไวมากใช่
ทั้งซื้อใหม่ทั้งสร้างใหม่กันจะเสร็จหมดแล้ว
ใช่จะเสร็จแล้วก็ถึงผมว่ามันก็ถึงช่วงอายุหนึ่งอะครับที่แบบพอเราแบบมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็อยากจะแบบเขาเรียกว่ามีที่อยู่อาศัยที่แบบในฝันของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆใจคือแบบอยากจะทำให้แบบให้พ่อแม่ไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆนิวมีคุยกับเพื่อนบ้างไหมเพราะว่าเพื่อนทั้งซื้อใหม่ทั้งอะไรกันเต็มเลย
โอ้ยคุยตลอดครับผมอืมคุยตลอดครับเพราะก็แต่ละคนก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกคือแบบขยับขยายโยกย้ายกันหมดแล้วอืม
แล้วเขาให้คำแนะนำเรายังไงบ้าง
เขาบอกรีบๆทำเหอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะแบบจะหมดไฟอะไรครับอืม
แต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆก็เดี๋ยวแต่ยังอยากทำอยู่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาจังหวะดีๆแล้วก็เดี๋ยวแบบเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช่